หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ชีวิตของมนุษย์และสัตว์ เรื่องปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์มี 3 ประการนะคะนักเรียน ประการที่ 1 อาหาร ประการที่ 2 น้ำ และประการที่ 3 อากาศนั่นเอง หากนักเรียนไม่รับประทานอาหารเป็นเวลา 3 สัปดาห์ นักเรียนจะตายไหมคะ อาหารเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโต และดำรงชีวิตอยู่ได้ อาหารที่มนุษย์ควรรับประทานและมีประโยชน์ต่อร่างกายก็คืออาหาร 5 หมู่ค่ะ อาหารหมู่ที่ 1 ได้แก่ เนื้อสัตว์ ไข่ นม ถั่วชนิดต่างๆ ให้สารอาหารประเภทโปรตีน ช่วยทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ อาหารหมู่ที่ 2 ได้แก่ ข้าว แป้ง เผือก มัน น้ำตาล ให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต ช่วยให้พลังงานแก่ร่างกาย อาหารหมู่ที่ 3 ได้แก่ พืชผักต่างๆ ให้สารอาหารประเภทเกลือแร่ ช่วยเสริมสร้างการทำงานของร่างกายให้ปกติ ช่วยสร้างภูมิต้านทานโรค อาหารหมู่ที่ 4 ได้แก่ ผลไม้ต่างๆ ให้สารอาหารประเภทวิตามิน ช่วยเสริมการทำงานของร่างกายให้ปกติ ช่วยสร้างภูมิต้านทานโรค และอาหารหมู่ที่ 5 ได้แก่ ไขมันจากพืชและสัตว์ ให้สารอาหารประเภทไขมัน ช่วยให้พลังงานและให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายค่ะ ใน 1 วัน มนุษย์เราควรรับประทานอาหารวันละ 3 มื้อ ได้แก่ มื้อเช้า มื้อกลางวัน และมื้อเย็นค่ะ อาหารเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดนะคะนักเรียน เพราะขณะที่นักเรียนนอนหลับ ร่างกายจะไม่ได้รับสารอาหารตลอดทั้งคืนเลย เมื่อนักเรียนตื่นมาตอนเช้า ร่างกายจึงต้องการสารอาหารค่ะ เพื่อให้ได้พลังงานและใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆตลอดทั้งวัน เมนูอาหารที่นักเรียนควรรับประทานนะคะ เช่น โจ๊กหมูใส่ไข่ ต้มเลือดหมูใบตำลึง อาหารธัญพืชกับนมจืด แซนด์วิชไก่ ข้าวไข่เจียวใส่ผักราดข้าว และสลัดผักผสมเนื้อไก่ค่ะ นักเรียนสงสัยไหมคะว่าทำไมเราต้องดื่มน้ำด้วย มนุษย์ควรดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ 6-8 แก้ว หรือตามที่ร่างกายของเราต้องการ น้ำมีประโยชน์อย่างไร ช่วยให้ร่างกายของเราสดชื่น ช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย ช่วยในการขับถ่ายของเสีย และช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตค่ะ ดื่มน้ำอย่างไรให้ดีต่อสุขภาพ ดื่มน้ำที่สะอาดและมีอุณหภูมิปกติก็คือไม่ดื่มน้ำเย็นนะคะ 2. ค่อยๆจิบน้ำค่ะ อย่าดื่มทีละมากๆ 3. ตื่นนอนตอนเช้าเราต้องดื่มน้ำ1แก้ว และหลังอาบน้ำก็ควรดื่มน้ำอีก1แก้วค่ะ ก่อนทานอาหาร 30 นาที ควรดื่มน้ำอีก1แก้ว และหลังรับประทานอาหารก็ควรจะดื่มน้ำอีก1แก้วค่ะ ก่อนเข้านอนก็ควรดื่มน้ำอีก1แก้วนะคะนักเรียน และระหว่างวันนักเรียนก็ควรจะดื่มน้ำได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ หากมนุษย์กั้นหายใจเป็นเวลานานจะตายไหมคะนักเรียน มนุษย์หายใจใช้อากาศเข้าไปถูกไหมคะ อากาศก็คืออยู่รอบๆตัวของเรา อากาศถ่ายเทได้ตลอดเวลา อากาศต้องการที่อยู่ อากาศไม่มีสี อากาศไม่มีรส อากาศไม่มีกลิ่นนะคะ แต่อากาศประกอบไปด้วยแก๊สไนโตรเจน แก๊สออกซิเจน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สอื่นๆ รวมทั้งฝุ่นละอองและไอน้ำค่ะ ความสำคัญของอากาศต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ มนุษย์ต้องการอากาศในการหายใจ เพราะแก๊สออกซิเจนที่อยู่ในอากาศมีความสำคัญต่อระบบต่างๆของร่างกาย หากร่างกายได้รับอากาศไม่เพียงพอ อาจทำให้เกิดอาการต่างๆ เช่น อ่อนเพลีย มึนศีรษะ หายใจไม่สะดวก ระบบไหลเวียนโลหิตผิดปกติ อาจหมดสติ และทำให้เสียชีวิตได้ด้วยนะคะ มนุษย์มีการเจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้ เพราะได้รับประทานอาหาร ดื่มน้ำที่สะอาด และมีอากาศหายใจในทุกๆวัน หากมนุษย์ไม่รับประทานอาหารเป็นเวลา 3 สัปดาห์ จะตายหรือไม่ มนุษย์สามารถมีชีวิตอยู่ได้ประมาณ 3 สัปดาห์โดยไม่กินอาหาร จากนั้นร่างกายจะซูบผอม อ่อนเพลีย และเสียชีวิตได้ค่ะ และทำไมเราต้องดื่มน้ำด้วย เพราะน้ำเป็นส่วนประกอบของร่างกาย ช่วยทำให้ร่างกายของเราทำงานได้ปกติ หากมนุษย์กั้นหายใจเป็นเวลานานๆ จะตายไหม หากมนุษย์ขาดอากาศหายใจเพียง 4-5 นาที อาจทำให้การทำงานของสมองผิดปกติไปตลอดชีวิต และทำให้ตายได้ค่ะนักเรียน เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน พอจะเข้าใจในบทเรียนนี้ไหมเอ่ย ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจสามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะนักเรียน สำหรับวันนี้คุณครูขอฝากไว้เท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้า สวัสดีค่ะนักเรียน